สวัสดีครับ อันนี้ก็ต่างหูรูปหยดจมน้ำนะครับ ก็อีกคู่หนึ่ง ก็ตรงกลางเป็นบุษราคัม แล้วก็ล้อมด้วยบุษราคัมเล็กๆนะครับ มีด้านข้าง ข้างๆนะครับ รูปหยดน้ำ แทนที่เราจะใช้เพชรก็ใช้เป็นบุษราคัม เล็กๆนะครับ นี่ก็สวยแบบนึงนะสวมใส่ ผู้ที่สวมใส่ตรงนี้ก็จะมีคุณค่า เพราะพอยิ่งใส่ยิ่งก็จะยิ่งมีคุณค่า บุษราคัมยิ่งนับวันราคาก็ยิ่งสูงขึ้น สูงขึ้น อันนี้เรามีคู่หนึ่งก็ใส่ได้ตลอดกาลเลย เพราะว่าบุษราคัมเป็นพลอยเนื้อแข็งนะครับ เป็นซับไฟร์พลอยเนื้อแข็ง อันนี้ก็อีกคู่หนึ่งหยดน้ำ ส่งไปต่างแดนนะครับคู่นี้ สวยงามมากครับสง่างาม ให้ดูด้านข้างนิดหนึ่ง นี่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้านข้างและด้านหลังนะครับ มีด้านข้าง เรียบๆง่ายๆนะด้านข้างไม่มีอะไร ก็ฝังไปตรงกลางเลยนะครับเป็นบุษราคัมเม็ดใหญ่ รวมๆกันแล้วสามกะรัตกว่านะครับทั้งเม็ดใหญ่เม็ดเม็ดเล็ก สามกะรัตกว่า พอสวมใส่มาแล้วก็มีคุณค่าตลอดกาลนะครับ อันนี้เป็นบุษราคัมบ้านเรานะฮะบางกะจะบ้านเรา ตอนนี้พลอยก็หมดเริ่มไล่หลอมหมดนะครับราคาก็สูงมาก สิ่งที่มีคุณค่าต่อไป ครับ ผู้ที่สวมใส่ก็ นี่นะครับต่างหู บุษราคัม จาก จันทบุรี บางกะจะ จันทบุรีครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะส่งไปแดนไกล ผู้ที่สนใจนะครับก็โทรสั่งรับทำทั่วราชอาณาจักรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง แปด แปด หก แปด นะครับ js-jewelrythai เราก็รับสั่งทำใส่เครื่องประดับ ของทั่วราชอาณาจักร ก็โทรมาสอบถามได้นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งผลงานนะครับ ของ js-jewelrythai ครับหนึ่งผลงาน รูปแบบเราก็มีให้เลือกเยอะนะฮะก็ลงใน YouTube ก็เลือกดูว่าจะใช้แบบไหน เราก็ทำตามให้ครับ เยอะมากนะครับ รูปแบบก็จะลงเรื่อยๆนะเยอะมากครับ สนใจก็ติดต่อกันมานะครับทั่วราชอาณาจักร เราก็รับสั่งทำ อันนี้ก็มองด้านข้าง ครับอันนี้ก็อีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งผลงานนะครับ ทรงคุณค่ามากตลอดกาลนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอนำเรียนผลิตภัณฑ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ